สวัสดีครับ พี่น้องป้องกก พี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิม มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง สำนักงาน สำนักงาน สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ รถก็สิมาฮอดทยอยมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นรถลุงตู่ รถพ่อพนมนะครับ พี่น้องครับ ก็เริ่มมาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ พี่น้องครับ โอ้ย ท้องฟ้า บรรยากาศนะครับ บรรยากาศในสำนักงานตอนนี้นะครับ พี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว โอ้ย สะออนสาก สากเสียงสะออนพี่น้อง เอาไปติดแล้วงามตัวละ เฮ็ดเป็นนั่นเป็นนั่นนะครับ สากเสียงสะออนนะครับ พี่น้องครับ โอ้ ภูมิใจอยู่นะครับ ภูมิใจนะครับ ที่เฮ็ดสากออกมาแล้วเอาไปติดตั้งแล้วก็งามนะครับ สากเสียงสะออน ภูมิใจ ภูมิใจในฝีมือเจ้าของนะครับ กับแม่พร กับผู้ใหญ่บ้าน กับลุงตู่ กับแอดมินโมนะครับ นี่แหละเฮ็ดสรรสร้างนะครับ เป็นงานศิลปะนะครับ เฮ็ดด้วยน้ำพักน้ำแรง ลงมือเจ้าของก็ภูมิใจ เป็นงานศิลป์อีกแบบหนึ่งนะครับ พี่น้องก็เป็นภูมิใจเลยนะครับ นี่มาเฮ็ดแล้วก็งามตัว พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งกลุ่มปิดเสียงสะออนก็สิเห็นไปตั้งงามนะครับ นี่ เป็นความภูมิใจของเสี่ยอ๊อกเลยนะครับ ที่ได้ลงมือเฮ็ด นี่ เทิงป้าย เทิงป้ายเสียงสะออนนะครับ ไอ้ป้าย อันนี้ก็เฮ็ดเก็บ โอ้ พับง่าย นี่นะครับ ป้ายเสียงสะออน นี่ ฝีมือล้วนๆนะครับ พี่น้องครับ ออกแบบโดยแม่พรนะครับ จัดทำโดยเสี่ยอ๊อก แล้วก็แอดมินโม แล้วก็ลุงตู่นะครับ นี่ เฮ็ดสี่อันนี่พี่น้อง บ่ได้หลับ บ่ได้นอน 3 มื้อ 3 คืนเลยเด้ ขนาดส่ำนี้ซื่อๆนะครับ เทิงสากพุ่น นี่เทิงสากอันนี้นะครับ สากอันนี้ก็สิมาเฮ็ดต่อนะครับ มารอลุ้นว่าสิเป็นแบบใด อันนี้เป็นสากของเพชรลำเพลิน ว่าสิเฮ็ดติดตั้งตัวใดนะครับ พี่น้องครับ นี่เป็นสากของเสียงสะออนนะครับ สากเพชรลำเพลินนะครับ ภูมิใจเด้พี่น้องนะครับ บ่คิดบ่ฝันว่าสิเฮ็ดออกมาดีปานนี้ เฮ็ดแบบงานแบบเร่งๆ บอกง่ายๆ เดี๋ยวไปนะครับ นี่ เอาไปติดเบิ่งเสียงสะออนแล้วก็ โอ้ งามงามงาม พอเฮ็ดออกมาแล้วก็งามตัวละนะครับ ดาวกระจายนะครับ นี่เป็นความภูมิใจนะครับ ที่ได้เฮ็ดได้ลงมือทำนะครับ แล้วก็ออกความคิดเห็นพร้อมเด้ครับ พี่น้อง นี่บ่ธรรมดานะครับ อันนี้ก็บรรยากาศในสำนักงานครับพี่น้องครับ ทีมงานก็สิฮอดบางส่วนแล้วนะครับ ฮอดบางส่วนฮอดจุดหมายปลายทาง โอ้ยอากาศก็ร้อนเอานะครับ ร้อนเอาในสำนักงานเลยนะครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว เอาสวัสดีครับลุงตู่
มาตัดคลิปแล้วบ่เนี่ย
ฮะ
มาตัดคลิปแล้วบ่เนี่ย
แมนเพิ่งได้ท่านใดๆตะคลิปอยู่นี่
โอ้ แม่นบ่
แมน
นึกว่าได้หลายคลิปแล้ว
บ่
มาโดนแล้วบ่
เอาว่าจังไดนี่เฮากะจังไดนั่นฉากตัวนั้น
ขึ้นอยู่กับผู้บริหารมันตัว
โอ้
เขาสิเฮ็ด
ติดผ้า
โดยบ่ได้คำสั่งบ่ได้เลย
บ่
เฮ็ดไปได้เรื่อยๆมันยากอีก
โอ้แล้วแต่ติดผ้าเนาะ
แต่ต้อง ครับผม
อันนี้บ่สิเฮ็ดออกมาเอาไปติดใส่แต่นี่น้องบ่เข้าใจอยู่
แม่น เอาหลังอาจารย์นักดนตรีดิ
โอ้ยมัน
มองจอยมามองจอย
ก็แม่นอยู่
มันโล่งโจ้งใช่ไหม
เออ
ที่ทำมันงามใส่ตัว
โอ้ยคือบ่ไปขึ้นฤดูกาลหน้ารถคันดี
เฮ้ยมันฉากกันเดียวกันเนาะอันนี้คือยังนี่
มันก็แม่นอยู่ อันนี้ถังน้ำแข็ง
<coughs>
ถังน้ำแข็งบ่
ทำอะไรสั่งแข็งมาโอ้ยังไง
โอ้ของขั้วบ่
มีทั้งเนื้อทั้งไก่
โอ้ของขั้ว
บอกของพวก
นะครับแม่นแม่น
ผู้ใดอยู่ก็เฮ็ดอยู่ให้กินเอา
แม่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก๊อกๆแจ๊กๆโอ้สามมื้อเนาะบัดนี้หยุด
หากันมาฮอดลงสู่กะเดี๋ยวสิเก็บของก่อน หยุดป่ะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่16 17 18ก็เดินทาง
16 18ก็เดินทางแล้ว
หยุดแต่มื้อเดียว
สามมื้อ
ซักผ้าซักแพรกัน
จากป่าจากแพร่
โอ้อันนี้บ่เสียงสวรรค์ครับมาส่งกันบ่
โอ้ภูมิใจเด้
นะ
ภูมิใจเด้เฮ็ดสาก
ผู้ใดเฮ็ดอ่ะ
เฮ็ดอันนี้ไปติดอันเสียงสวรรค์
เขาบ่เห็นมันก็ออกตัวไงเป็นอะไรเนาะ
เอ้าได้เขาเบิ่งกลุ่มปิดเสียงสวรรค์บ่นี่
ยัง
โอ้ยงามก็ด้วย
บ่ให้ลงตู้เบิ่งเลยเด้อ
ได้
ส่งมาให้เบิ่งเลย
ตั้งเสียแล้วก็มีอันเงินความมักแต่อันไฟแหม่ไฟเก็บพับได้แหม่
ไฟตัวไหน
นี่ใส่รถกระบะไปก็ได้แหม่
โอ้ไฟเสียงสว่างเลยบ่
แม่นนี่พี่น้องผู้ใดจนจิตสนใจนะครับเสียงสวรรค์เอิ้นหาว่าจ้างได้
โอ้งามเลยเนาะงามเลย
งามงามงามออกแบบมาแล้วงามตั้งถือไฟแห่งงามเลยดินี่
เฮ็ดไปเฮ็ดมางามของมันเลย
โอ้ยสากเพชรลำเพิ่นกับ
ผู้ใดเฮ็ดถ้าออกไปเฮ็ด
เอากับเฮ็ดน้ำกันเฮ็ดน้ำกันหลายคนแหละ
ผู้ใดออกแบบก็ออกแบบคือ
โอ้ออกแบบโดยแม่พรพิริดีนะครับเอาสากเก่ามาอะดับไหม
อะไร
แต่แม่นของเก่ามันสิเป็นสั้นๆอะแดปไหมมันสากเก่ามันจะเป็นสั้นๆมันนี่ก็ได้เพิ่มเติม
มองนี่ต้องใส่สีน้ำเงินสีแดงอีกตัวนึงเนาะมุมนี้บ่มีสีแดงเนาะ
โอ้
นี่คืออะไรครับตัวนี้บ่
เพิ่นเน้นเขา
แดงแดงแดงขาวอยู่นี่ขาวแดงมันต้องมีแดงอยู่ในมันก็กึ่งเลย
นี่งามงามงาม
สอแสงไฟให้งามเนาะ
แม่นเบิ่งแล้วกลุ่มปิดเสียงตอนโอ้งามขนาดภูมิใจเด้แม่น
แล้วก็ได้เฮ็ดต่อบ่เนี่ย
พู้นละ ยังให้ลาวมาสั่งพู้นละ ฮะ ผู้ใด ลาวมาฮอดแต่โดนแล้วตั๊ว ลาวส่งอาจารย์นักดนตรี ลาวส่งอาจารย์นักดนตรีนะครับ นี่ก็มาฮอดจอดถึงแล้ว โอ้ นี่นะครับพี่น้องครับ อ้อ บรรยากาศในสำนักงานนะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง ท้องฟ้าก็ โอ้ โล่งโปร่งดีนะครับ บรรยากาศในสำนักงานนะครับพี่น้องครับ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้นำเด้อนะครับ ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ นี่กับบรรยากาศตอนนี้เรามาถึงสำนักงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ แล้วก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ว่าสิเป็นคลิปหยังนะครับ ในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน พี่น้องกดติดตามไว้เลยนะครับพี่น้องครับ กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อก บ่มีซีเรียสนะครับพี่น้อง มีแต่ถ่ายบรรยากาศม่วนอย่างเดียวนะครับ กับช่องเสี่ยอ๊อก ผู้ใดมีหยังก็คอมเมนต์นำเด้อพี่น้องนะครับ อยากให้พี่น้องคอมเมนต์ไว้พร้อมละนะครับ กดหัวใจก็ได้ กดคอมเมนต์ก็ได้ ส่งหัวใจมาสามดวงก็ได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวเสี่ยอ๊อกสิไปไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้องครับ นี่ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน อาจจั่งมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ